ไปพูดคุยกับพี่ทรงกฎวงชัยนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่ทรงกฎสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พี่
คุณเอกคุณออส
ครับพี่ทรงกฎถามคำถามแรกก่อนเลย จะเด้งสั้นแล้วลงต่อไหมหรือจะอยู่ประมาณนี้แหละ
ผมว่าก็ น่าจะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะ
อืมครับ
ตอนนี้ทุกคนเหมือนตอนแรกคงอาจจะตกใจตอนนี้ก็ พอเหมือนกับมีสติหน่อย
ครับ
อืมครับ
อืมแต่สติสตังค์ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
อืม
ตอนนี้สตังค์หาย
ครับ
อืม
เยอะเลยครับ
ผมว่ามันก็มีปัจจัยที่ต้องรออ่ะทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
ต้อง อืม ครับ
คือแม้ว่าวันนี้เราอาจจะเห็นในแง่ของการ correction ของตลาดในญี่ปุ่นในอเมริกาอะไรเงี้ยในช่วงที่ผ่านมา คืออันนี้คืออันต้องบอกว่าการลงของตลาดหุ้น สหรัฐอเมริกาหรือญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นสัญญาณเริ่มต้น
อืมครับ
สัญญาณเริ่มต้นแล้วกัน ของการที่มองว่าเศรษฐกิจอาจจะถดถอย
อืม
ที่ทุกคนกังวลว่าเอ๊ะมันจะถดถอยหรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าหุ้นไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าหุ้นตลาดหุ้นญี่ปุ่นหรือตลาดหุ้น Wall Street มันทำ high มาตลอด
อืมครับ
ครับ
งั้นการ take profit คือการ take ทำกำไรเนี่ย ผมว่ามันเป็นยังเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ในตลาดที่เป็น
อืม
bull market ในตลาดที่เป็น bull market
ครับ
ครับครับอืม
แบบนี้ <coughs> แล้วทุกคนก็เริ่มเห็นว่า เฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยมากขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นทรายที่ ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดมากขึ้นถ้าคนก็เชื่อ ถ้าทุกคนเชื่อโดยเฉพาะพวก กองทุนใหญ่ๆเห็นภาพนี้
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์ดอกเบี้ยที่อาจจะกลับมาเป็นขาลง เขาก็คงจะมีการเริ่มปรับพอร์ตตัวเอง ดังนั้นการปรับพอร์ตตัวเองของรายใหญ่ หรือ fund manager กองทุนใหญ่ๆหรือว่ามีการ unwind position ของตัวเอง หรือการลดพอร์ตของตัวเองเนี่ยมันเป็นผลที่เกิดขึ้นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
ครับ
หรืออาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
นั่นอันนี้แค่เป็นเรื่องของการปรับตัวระยะแรก ถามว่าการปรับตัวเนี้ย
อืม
มันจบหรือยัง ก็ต้องตอบว่ายังเพราะว่า
ครับ
มันก็ต้องรอ confirm ว่าเราเฟดจะลดดอกเบี้ย ขนาดไหน คือลดกันยาแน่นอน
อืม
แต่จะลง
ครับ
อืม
2.5 หรือลง 0.5 ก็มีผลอีก
ครับ
0.5 ก็มีผลมาก ผลในเชิงลบนะฮะ
ดี
ถ้า 0.2อาจจะไม่เท่าไหร่อาจจะดูเป็น
อ๋อ
soft landing แต่ว่า0.5อาจจะมองเป็น hard landing ได้
อ๋อ
ซึ่งตรงนั้นก็คงจะต้องมีผลอีก รวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาของเดือนสิงหา ก่อนจะไปถึงกันยาก็ต้องเจอสิงหาก่อน
ครับ ครับ
นะตัวเลขตรงนั้นก็จะเป็น ตัวเลขที่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับ
อืม
นี่คือในต่างประเทศแต่นี้
อืม
ในประเทศก็คงเป็นเรื่องของการเมืองในประเทศ
ครับ
เรื่องคดีต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเสาร์นี้ใช่ไหม อาทิตย์หน้า
อ่า
วัน
วันที่เจ็ด
วันพุธไหมครับพรุ่งนี้ไหมครับพี่
พรุ่งนี้วันที่7
โอ้วันที่7พรุ่งนี้แล้วก็วันที่
ใช่ไหม
ครับแล้วก็
14
14พุธหน้า
14
แต่ว่าพุธหน้าน่าจะสำคัญกว่า
อื
อืมอืม
มพรุ่งนี้
ผมให้น้ำหนักวันพุธมากกว่าพุธหน้ามากกว่า
พรุ่งนี้ไม่ค่อยมีน้ำหนักถูกไหมครับ
ไม่ค่อย
อ่า
เพราะมันไม่มีผลกับรัฐบาล
ครับ
ไม่มีผลกับการบริหารประเทศ
แม้จะมีออกมาประท้วงอะไรก็ถือว่าก็เป็นปกติ
ประท้วงศาลเนี่ยนะ
ก็คงไม่ถูกไหม
<laughs> ก็ติดคุก <laughs> ประท้วงศาล
<laughs> เออคงไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ตรงนะ
อืม
แต่14 เนี่ย
ใช่ ครับ
ก็ต้องก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกเลยถูกไหมณวันนั้น
ครับ ใช่ก็นั่นน่ะสำคัญเพราะมันจะมีผลกับการบริหารประเทศ
อืม ครับครับ
แน่นอนผู้นำก็คือผู้บริหาร เหมือนบริษัทอะ
ครับ
บริษัทผู้บริหารบริษัทมีปัญหาก็จะมีผลต่อ บริษัทถูกไหมครับ
ต่อภาษา
ใช่ครับ
อืม
แค่นี้เองคิดง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่อืมอืม
ๆเพราะฉะนั้นก็ต้องกลายเป็นว่ามัน นอกจากว่ามันยังต้องรออยู่
อืม
อีกสักระยะหนึ่งมากกว่าเพราะฉะนั้นผมมองว่าตลาดจะยังออกแนว sideway
อืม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 
ถึงแม้ว่าเราจะเห็นทรายเช่นบาทแข็งอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับ ตลาดหุ้นว่าจะมี flow ไหลเข้าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็น
ครับ
ปัจจัยที่ ดูเหมือนจะเป็นบวกแต่ก็ไม่ได้บวกขนาดชัดเจนมาก
อื
อืมอืม
มอืมอืม
ผมมองว่าเป็นลักษณะของการ
ครับ
sideway เราจะเห็นว่าวันนี้หุ้นที่ ตอนแรกก็ rebound มาดีๆปรากฏว่า ก็ถูก take ทำกำไรระยะสั้นเลย
ครับ
อย่างเช่น
อืม
กลุ่มสื่อสารทั้งหมด
อ่าแอดวาน
ถูก take เลย
เออเออเมื่อวานขึ้นแรงนะเมื่อวานขึ้นแรง
คือการเล่นแบบนี้มัน คือเรารู้อยู่แล้วว่า เคสของการควบรวม เกาอินทัชพวกนี้มันมีทำให้เราผลประกอบการที่ออกมาดีของกลุ่มสื่อสารเนี่ยอย่างทรูที่ออกมาดี
ครับ
มันก็ มันก็ทำให้คนมาเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มนี้เยอะ
อ่าคาดหวังกันเยอะ
อืมอืม
คาดหวังกันไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็มีกำไรแล้ว
อืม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 
แต่ว่าภาพตลาดใหญ่อะภาพใหญ่มันไม่ได้สวยหรูเหมือน ADVANC นะ
ครับ
ก็เลย take ธรรมดา
อ่า
take เอากำไรก่อน ทีนี้ถามว่าเอาแล้วนี้ทำไงดี ทำไงดีก็ตลาดถ้ามองตลาดเป็นลักษณะ
ใช่
sideway หุ้นกลุ่มสื่อสารที่ลง ก็จะกลายเป็นจังหวะในการซื้อรอบใหม่
อ
อ๋
ื
เพราะ
ม
ผมก็ไม่เห็นปัจจัยอื่นที่มาเล่นหุ้นกลุ่ม
อครับ
ผมก็หาหุ้นตัวกลุ่มอื่นมาเล่นก็คงยาก
ครับ
แต่ว่าก็มีกลุ่มสื่อสารนี่แหละน่าจะเป็นตัว ที่ยังเป็น story อยู่ยังมีธีมการเล่นที่เป็น story มันยังอยู่
อืม
กลุ่มไฟฟ้า ก็มี story ต่อเนื่อง ถ้าดอกเบี้ยลง ยิวลง bond yield ลงบาทแข็งพวกนี้ ไฟฟ้าก็ยัง เป็นหุ้นที่ น่าเก็งกำไรในช่วงนี้อยู่ นะครับ
อืม ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
พี่ทรงกฎผมถามนิดนึงประเด็นเรื่องดอกเบี้ยหลายคนก็ตีความหมายอีกแบบหนึ่งนะว่าถ้าเกิดลงดอกเบี้ยเยอะก็น่าจะเป็นผลดี หรือเปล่าแต่เมื่อกี้เหมือนพี่ทรงกฎบอกว่าพอมันเป็น hard landing เนี่ยมันก็จะเป็นผลกระทบอีกแบบหนึ่ง
ถ้าลงเร็วก็แสดงว่า hard
แสดงว่าเศรษฐกิจไม่ดีถูกไหมครับ
ไม่ดีครับ
อ่า
ต้องรีบช่วย
อ่านึกออกแล้ว
ดอกเบี้ยมันเป็นตัวช่วย
ครับ
ถ้าช่วยเร็วก็เหมือนตอนโควิดอะ ลงปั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 งเหลือศูนย์เลย
อ่า
แค่เวลามันไม่กี่เดือนหรือ2 เดือนเองมั้งหลักเดือนอะลงไปถึงศูนย์
อืม
นั่นแสดงว่าแย่สุดๆนะต้องช่วยสุดๆอ่ะ
อ่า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 เข้าใจได้ครับเข้าใจได้อืม
อืม
แมกนิจูดมันบอกอย่างนั้น
ครับ
ยิ่งมากยิ่งแย่
อืมอืม
ก็คือรีบช่วย
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ลงตามปกติที่คาดกันอ่ะดีแล้วถูกไหมพี่
อืม
<laughs> ให้มัน soft แบบดีแล้วอย่าไป hard ของเราก็จริงๆของเราก็ลงมาอยู่แล้ว เจอ hard ไปด้วยก็ลงไปอีกแค่นี้ก็
ครับ
อืม
จะตายกันอยู่แล้ว
ครับ
เออเออเออครับครับ
เห็นพี่ทรงกฎเขามองว่า ปีนี้เฟดจะลดประมาณ3 ครั้งเลยเหรอครับ
สี่ครับ
โอ้สี่ครั้งโอ้
โอ้
โอ้
หมายถึงสี่หมายถึงว่าลดครั้งแรกก็0.5ไปแล้วไง
อ๋
อ๋อก็อีก
ที่เหลืออีกสองครั้งก็เป็น1%มันเร็วนะมันเร็วนะอันนี้เร็ว
อคือ
โอ้ลงเยอะเลยนะเนี่ยอืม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 อ่ะ
อ๋อครับลง อืมอืม
แต่ว่ามันยังไม่ชัวร์มันยังไม่ชัวร์ก็ต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจต่อ
ครับ
ครับครับ
ตอนนี้มันคือเรื่องของการคาดการณ์
ถ้า ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นมีหุ้นกลุ่มไหนที่ช่วงนี้เป็นจังหวะเก็บได้ไหมครับที่ตลาดลงมาแบบนี้ครับพี่ทรงกฎครับ
อืมก็จริงๆก็ถือเงินสดดีมากกว่าดีกว่า
อ่า <laughs> ไม่แนะนำนะ
ถือเงินสดดีกว่า แต่ถ้าจะเล่น แต่ถ้าจะเล่นเก่งเล่นเก่งเนี่ยก็คือกลุ่มสื่อสารกับกลุ่มไฟฟ้าที่ผมมองไว้สองกลุ่ม
สื่อสาร อืม
ที่บอกไปเมื่อกี้
อ๋อ ครับ
ครับ
สื่อสารก็น่าจะเป็น
สาร
Advance ไหมวันนี้ที่ย่อแรงๆหรือ True ฮะ
ได้ทั้งคู่อะ
อ่า
แอดวานซ์ทูได้ทั้งคู่ฮะแล้วไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าผมก็ชอบ เกากับ GFP GPSC
อืมกาวกับ G FPC นะครับ
เกา GPSC กันคุณก็ได้กันคุณงบออกมาดี
อ๋อครับ อืม
อืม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  ครับ
อ่ะ
ครับอ่าแล้วมีกลุ่มไหนต้องระวังไหมครับช่วงนี้ อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งเลย
ระวัง อืม จริงๆมันก็ หุ้นกลุ่มที่ PE สูงอะ
PE สูง
กลุ่มที่มี PE สูงหุ้นในพอร์ตหุ้นที่ตัวเองมี PE ที่สูงอะ
ครับ
PE 50เท่าอันนี้แต่อันนี้ต้องระวัง
อ่าอ่าอ่าโอเค
อืม แล้วหุ้นปลอดภัยอย่างหุ้นปันผลเนี่ยครับพี่ทรงกฎครับในช่วงนี้น่าสนใจไหมครับเพราะเริ่ม
อืม
ประกาศงบมาแล้วมีการประกาศปันผลออกมาแล้วครับ
อ๋อก็ปันผลครึ่งปีแรกครับอืม
ใช่ใช่
ถ้าปันผลครึ่งปีแรกนี่ เออ ถ้าปันผล กลุ่มที่จะปันผลดีจริงๆก็เป็นแบงค์นะ
อ๋อเป็นแบงค์นะครับ
อืม
ฮะ
SCB อย่างทิสโก้อย่างเงี้ยยังโอเค
อืมครับ
ครับ อืมอืมอืมอ่ะนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งอินทัชแอดวานซ์พวกนี้ก็ปันผลดี
อ่า
อ่าก็เก็บได้เก็บได้นะครับอ่ะ
ครับ
ได้ได้
สุดท้ายนี้พี่ทรงกฎมีอะไรแนะนำแฟนๆไหมฮะว่าช่วงนี้ควรจะถือเงินสดเท่าไหร่หรือควรจะแบบใครคันมือคันไม้เนี่ยควรจะแบ่งไปเท่าไหร่ดีฮะ
ผมว่าถือเงินสดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อน แล้วค่อย
<laughs>
ดูสภาพตลาดแล้วค่อย คือไม่ต้องรีบหรอกครับตลาดแบบนี้มันโอ้โหมันจะเด้งอย่างรวดเร็วทันใจคงยาก
อ่ามีแต่จะขาด
คือลงทันใจเนี่ยง่าย
ครับ
แต่ขึ้นทันใจนี่ยากครับ
ก็มีแต่จะขาดทุนนะ
ใช่ถ้ายิ่ง take risk คือการลงทุนคือการ take risk คือการ take risk กับภาษาอังกฤษอะ ภาษาไทยผมแปลไม่ออก
ครับ
อืม
<laughs> ถูกไหม
อ่าถูกฮะ
อืม
อืม
ครับก็ ระมัดระวังมากขึ้น
ได้ครับ
ครับ
ได้ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ